Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
ว้าว แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งนะเพื่อนๆค่ะปาก็ออกมานั่งตรงเงาก้อนหินนี่นะคะ ไม่กล้าไปไกลนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้คือ เกาะเชือกแล้วดันตัวเองขึ้นมานะคะ เห็นอย่างเงี้ย ก้าวยาวๆเลยนะคะน่าดูนี่ยอดจริงนะคะ ไม่โม้
นี่ปาพามาจุดเช็คอิน ที่คนที่มาเที่ยวเกาะเต่าส่วนใหญ่ก็จะแวะมาเช็คอินที่นี่นะคะ ที่นี่มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะอ้อที่นี่นะคะเขาเข้าร่วมเอ่อ เราเที่ยวด้วยกันแล้วก็
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ขึ้น West Coast Viewpoint นะคะ จริงๆแล้วตรงจุดนี้เดินเข้าไปข้างในทางเป็นข้างในภูเขานั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม จุดใหญ่ๆ สาม จุดหลักๆที่เราจะได้ เอ่อแวะดูกันนะคะ จุดแรกก็คือ West Coast นั่นเองนะคะ เดินจากตรงนี้ไปประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ต่อมาเป็นชื่อว่า ตโนดพีคนะคะตโนดพีคเนี่ยก็เดินต่อเดินเข้าไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเป็นหินอย่างนั้นนะคะ นั่งแบบนี้ตามในรูปนะคะ แล้วก็จุดสูงสุดเลยก็คือเอ่อเดิน เจ็ดร้อย เมตรนะคะ ก็จะเป็นวิว สามร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันอ๋อที่นี่ซื้อ ticket ซื้อตั๋วคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วตั๋วนั้นเราก็เลือกเลือกได้เลือกน้ำดื่ม หรือว่าเอ่อน้ำอัดลมนะคะ เดินเข้าไปทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปค่ะ เราก็เดินไปตามทางนะคะ นี่เขาจะมีลูกศรชี้แบบนี้นะคะ เดินไปตามทางเลย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็หอบอยู่เพราะว่าทางเดินแบบเป็นขึ้นๆลงๆอะค่ะอย่างเงี้ย ฮึบนาน นี่เลยจ้า ไปดูสิ ไปพาไป โอ้ เดินมองเท้าเลยนะคะ นี่ ทางเดิน ระวังลื่นนะ อะไรเนี่ย สวน สวนตาเยื่องเหรอ ตรงก้อนหินนี้เย็นน่ะ เดี๋ยวนะ ขอจับดีๆก่อนนะคะ โอ เอ็ม จี ว้าว แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เขาไม่มีอะไรล้อมนะคะ ดังนั้นไปยืนถ่ายรูประวังชนการลื่นหล่นนะคะ คือข้างบนเนี่ยเรียกว่าหน้าผาดีๆนี่เองนะ เดี๋ยวขอข้ามฝั่งก็แป๊บนึง ค่ะปาก็ออกมานั่งตรงเงาก้อนหินนี่นะคะ ไม่กล้าไปไกลนะเพื่อนๆนะ ก็มานั่งยองๆอยู่ตรงนี้ก็พอละ เอาแค่แบบเราได้เห็นวิวเนี่ยใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เอาตรงโน้นหมู่เกาะนางยวน ซูมกล้องให้ดูนะคะ ตรงโน้นนะคะที่เห็นสันทรายขาวๆแล้วก็เป็นเกาะแหลมๆเล็กๆอ่ะนั่นนะคือหมู่เกาะนางยวนเนาะ ลมพัดเย็นวิวสวย
คือมาชมจุดชมวิวที่ชื่อว่า Moon Dance นะคะ มาถึงเราก็ตรง reception เนี่ยค่ะ ซื้อตั๋วคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็พอเราชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะได้น้ำดื่มหนึ่งขวด แล้วก็ ผ้าเย็นนะคะ อ่านี่วิวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ หิน หน้าผาหินของเกาะช้าง เอ่อ เอ่อ ขออภัยค่ะ ของเกาะเต่านะคะ หน้าผาหินนะคะ วิวที่นี่จะเป็นหน้าผาหินส่วนซะส่วนใหญ่เลยนะคะ นี่ เนี่ยดู แล้วก็ส่วนใหญ่คนนะคะ ก็จะเดินลงไปข้างล่างตรงระเบียงนะคะ นั่นคือจุดที่คนจะเดินลงไปถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวป้าค่อยเดินลงไปนะคะ เพราะว่าให้เขาขึ้นมาแล้วเราค่อยเดินลงไป
มาจ้าถัดมานะคะ เป็นจุดชมวิวจอห์นสุวรรณวิวพอยต์นะคะ ก็ไป เดี๋ยวจะเดินไปดูกันนะคะว่า เมื่อกี้ถามพนักงานบอกว่าประมาณเจ็ดร้อยเมตร แต่ว่าเจ็ดร้อยเมตรที่นี่จะยากกว่าตรงจุดก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะต้องเป็นแบบว่าเกาะเชือกไต่หินขึ้นไปนะคะ เพื่อจะชมวิวนะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันค่ะ หลังจากเดินเข้ามาได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่กี่นาทีอ่ะก็มาถึงทางที่จะขึ้นจริงๆแล้วนะคะ อ่ะตรงนี้ก็จะปีนก้อนหินขึ้นไปนะคะ จับเชือกขึ้นไปด้วยนะคะกันลื่น ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่ก็เหนื่อยเล็กน้อย เพราะหอบมาจากจุดแรกแล้วไงนึกออกปะ ร้อนด้วยค่ะ ไปไปกันต่อนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้คือ เกาะเชือกแล้วดันตัวเองขึ้นมานะคะ เห็นอย่างเงี้ย ก้าวยาวๆเลยนะคะก้าวยาวมากๆ จับให้มั่นนะคะ ไปต่อ อ่ะยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงนะ ไป ในที่สุดก็ทำได้แล้วนะคะ มาร้อนแดดเปรี้ยงเปรี้ยงบ่ายสามเลยนะคะ เขามากันเช้าๆหรือไม่ก็เย็นๆนะมาชมพระอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะแหวกแนวนิดนึง แต่คนก็จะน้อยนะคะ เราก็ไม่ต้องมาแข่งแย่งจุดชมวิวสวยๆอย่างนี้จากใครนะคะ อ่ะ นี่นะ
ต้องผัดคนอื่นเขาถ่ายรูปบ้าง
สวยมาก
ใช่ใช่
สวยมาก นี่ เหนือฟ้า ย่อมมีฟ้า ตรัม <laughs> สวย นี่ นะคะ โอเค
กูยังไม่ได้เพลง
หมุนไม่รอบตัวนะคะ นั่งต้องนั่งปลอดภัยไว้ก่อนด้วยเนาะ ยอดอาดูนี่ยอดจริงนะคะ ไม่โม้ อ๋อ
เราขึ้นหลายยอดแล้ววันนี้
<laughs>
เราขึ้นตั้งหลายยอดละนี่คือยอดอะไรเอ่ย
เอ่อ จอห์นสุวรรณ จอห์นวิก จอห์นสโนว์
อืมเนี่ย
ปรึ้ม
เล่นเล่นสมุดก่อนเรากำลังจะเล่น
หมดสิทธิ์ อ่า โอเค จอห์นสุวรรณนะคะ เพื่อไม่เป็นการสับสนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่จอห์นอย่างอื่นนะ โอเค